สวัสดีครับ มาพบกับกบอีกเช่นเคยครับ กับช่อง Car Toyota By กบเพจ Facebook โตโยต้าป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจครับ นี่วันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเจ้าตัว Ativ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart ครับ เป็นตัวรองท็อปครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทครับ ผมบอกเลยว่าออปชั่นมาเต็มนะครับ บางคนอาจจะดูตัวเริ่มต้นไปแล้ว บางคนอาจจะดูตัวท็อปไปแล้วนะครับ เรามาดูตัวกลางกันบ้าง ว่าออปชั่นมีอะไรไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ มาเรามาดูกันเลยนะครับ จากเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเจ้า Ativ นะครับ ตัว Smart ครับ ลูกค้าราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท มันมีอะไรแตกต่างกับตัวเริ่มต้นกับตัวรองท็อปบ้าง เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ไฟ daytime ครับ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ครับ กระจังหน้าแบบพ่นสีสวยๆดำแบบนี้ไปเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าออปชั่นแค่ตัวรองท็อปก็มาครบแล้วครับ นี่กล้องบันทึกหน้ารถนะครับ กล้องมองถอยหลังนะครับ แล้วก็ไม่พอครับ ตัวปรับนะครับไฟออโต้นะครับ ตรงนี้มีมาให้ครบนะครับ กระจกมองข้างนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวครับ ล้อแม็กมากับพร้อม สิบหก นิ้วนะครับ นี่สวยๆแบบนี้กันไปเลยนะครับ ขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก ครับ เป็นยางโยโกฮาม่าครับ กุญแจรีโมทมาให้เรียบร้อย สามารถเปิดที่ประตูได้ด้วยและปิดที่ประตูได้ด้วยนะครับ นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ฮะ อ่ะ เรามาดูภายในกันเบื้องต้นนี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนะครับ มาพร้อมกับไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้กันไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวข้างหลังนะครับ และมีเหมือนดิซิฟเฟอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ มีแถบสีแดงๆเอาไว้สะท้อนในตอนกลางคืนด้วยนะครับ เพิ่มความโดดเด่นและความสวยงามครับตัวนี้นะครับ กล้องมองถอยหลังมาให้เรียบร้อยครับ และสามารถนะครับ กดเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทและกดเปิดด้วยตัวเองก็ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ที่วางของสัมภาระกว้างๆแบบนี้กันไปเลยนะครับ นี่นะครับอ่ะเราไปดูภายในกันอีกทีนึงครับ ผมบอกเลยว่าแค่ตัวรองท็อปตัวนี้ก็คุ้มแล้วครับ ในราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ออปชั่นมีเยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เรามาดูตรงข้างประตูครับ ข้างประตูนะครับ ตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า แล้วก็มีแบบออโต้ให้ด้วยนะครับ และไม่พอครับ สามารถพับกระจกได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ระบบป้องกันการชนนะครับ ไม่ว่าป้องกันการลื่นไถล start stop ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ สวิตช์ควบคุมที่พวงมาลัยนะครับ ไม่ว่าจะสวิตช์ควบคุมที่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เราก็มีมาให้ครับ มาพร้อมกับเบาะหนังบวกกับตัวผ้านะครับ ตรงนี้ตัดด้วยความสวยงามแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่หน้าจอ Android แบบ เจ็ด นิ้วเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูอีกทีนะครับระบบเกียร์ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับสามารถกดบวกลบได้ด้วยนะครับ นี่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ไม่พอครับช่อง ยู เอส บี ที่ใส่ของมีมาให้จะวางแก้วน้ำแบบเย็นติก็วางได้เลยนะครับนี่โอ้โห สวยๆแบบนี้ไปเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเปิดให้ดูภายในหน้าจอกันนะครับครับหน้าจอตอนสตาร์ทเครื่องนะครับจะเป็นแบบนี้สวยๆกันไปเลยนะครับนี่นะครับอ่ะเรามาดูที่หน้าจอตรงนี้นะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับระบบ Air Digital นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขยับกล้องให้ดูนะครับนี่ นะครับโอ้โหที่ คือผมบอกว่ามาครบอะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับใครอยากดูคลิปเต็มๆสามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่กบเคยทำได้เลยนะครับอันนี้เป็นตัวรองท๊อปนะครับ นะครับอ่ะเรามาดูไฟหน้า Daytime กันหน่อยสิมันสวยขนาดไหนนะครับนี่ นะครับ สวยๆแบบนี้กันไปเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามกบได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำไปเลยนะครับตรงนี้นะครับโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับ